จากการที่แบบจำลองได้มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดก็เป็นที่ชัดเจนเกือบจะ 100% จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อีสานเป็นด่านหน้าอย่างแน่นอน พุ่งขึ้นฝั่งแน่ พยากรณ์อากาศตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน จนถึง 27 พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับ จากช่วงตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้วันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน เหลือเวลาเตรียมตัวอีกเพียงแค่ไม่กี่วัน ก็จะถึงวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน ซึ่งก็ต้องคอยจับตานะครับ เพราะว่าจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ ใช่ครับก็ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ในทะเลจีนใต้ จะสามารถทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่จากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน ซึ่งก็มีเวลาเตรียมตัวอีกแค่ไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในทะเลจีนใต้ทางตอนล่างๆลมระดับพื้นผิวของน้ำทะเลเริ่มมีการหมุนวนทวนเข็มนาฬิกา ใช่ครับนี่คือสัญญาณการก่อตัวที่จะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมในบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนล่างต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ที่จะมีการก่อตัวในอนาคตจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดนะครับ เรามาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยกันก่อนใช่ครับ ลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนั้น โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ชอบตื่นตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับ ยังจำภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ได้หรือไม่ครับ หลายพื้นที่มีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาวกันเลยทีเดียว ใช่ครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นมีกำลังแรงนั่นเองนะครับ ยังคงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน บริเวณทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และรวมถึงทางภาคตะวันออกนะครับสำหรับตั้งแต่บริเวณทางภาคใต้ตอนบนถึงบริเวณทางภาคใต้ทางตอนล่างนะครับก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้าเช่นเดียวกันแต่จะบวกในเรื่องของปริมาณของฝนตกหนักลักษณะกระจายตัวด้วยในช่วงนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าแนวปะทะอากาศที่เคลื่อนตัวนะครับบางช่วงเวลาก็เคลื่อนตัวไปปกคลุมทางภาคใต้ตอนบนบางช่วงเวลาก็ปกคลุมบริเวณทางภาคใต้ทางตอนกลางหรือตอนล่างนั่นเองจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องและก็ฟ้าผ่าบวกกับมรสุมของทางตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดนำปริมาณความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทางทะเลจีนใต้อ่าวไทยและก็พัดผ่านทางภาคใต้ลงสู่ทะเลอันดามันนั่นเองนะครับอุณหภูมิในช่วงนี้นะครับจะลดลงเล็กน้อยก็ขอให้ประชาชนในที่อาศัยบริเวณทางประเทศไทยให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงรวมถึงให้เพิ่มความระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งและบวกกับลมค่อนข้างแรงนั่นเองครับจากนั้นมาอัปเดตในเรื่องของคลื่นลมกันบ้างนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทางอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรและทางทะเลอันดามันในช่วงนี้มีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรบริเวณที่เกิดฝนตกฟ้าคะนองนะครับก็จะมีคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตรก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณทางภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างให้ระวังในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากจากการที่มีปริมาณของฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณตามแนวชายฝั่งของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้ไปก่อนจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเจาะลึกรายละเอียดสภาพอากาศในแต่ละภาคลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางภาคเหนือลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้จะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวได้ในช่วงตอนเช้าบวกกับลมค่อนข้างแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับบริเวณทางยอดดอยอากาศจะค่อนข้างเย็นถึงค่อนข้างหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นถึงค่อนข้างหนาว แล้วก็ลมค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวแล้วก็หมอกหนาในช่วงนี้ อุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณทางภาคกลางจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า ลมค่อนข้างแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับ ปริมาณฝนสามารถตกประปรายได้แต่ค่อนข้างเล็กน้อยในช่วงนี้นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูทางภาคตะวันออกกันบ้าง ลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับจะมีหมอกเกิดขึ้นในบางแห่งลมค่อนข้างแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ลมตะวันออกเฉียงเหนือมาด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าแล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ทางตอนล่างของทางภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองสามารถเกิดขึ้นได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่ ใช่ครับร้อยละ 60 ของพื้นที่ และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 3 เมตร มาดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ร้อยละ 60 ของพื้นที่เช่นเดียวกันใช่ครับ ปริมาณของฝนนะครับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกร้อยละ 60 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน แล้วก็มีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวได้ในบางแห่งนะครับ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเน้นจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง แล้วก็จังหวัดสตูล ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะเกิดอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับจะมีลมค่อนข้างแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ลมตะวันออกเฉียงเหนือมาด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของความกดอากาศสูง หรือก็คือในเรื่องของความเย็นนะครับ แล้วเราจะเล่นโมเดลต่อไป ตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน จนถึงช่วงประมาณวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน ใช่ครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า ช่วงวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นยังคงทรงอิทธิพลมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องแผ่มาจากประเทศจีนเข้าปกคลุมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องบริเวณทางภาคเหนืออีสานกลางและก็ตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิจะลดลงโดยจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวแล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะครับหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูแอดมินเป็นคลิปแรกนะครับให้สังเกตตามปื้นที่เป็นสีน้ำตาลนะครับปกคลุมหมายความว่าปื้นที่เป็นสีน้ำตาลปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนมีกำลังที่ค่อนข้างแรงหรือว่ามีสีน้ำตาลที่ค่อนข้างเข้มมากเท่าไหร่หมายความว่าปริมาณความเย็นแทรกซึมเข้ามาปกคลุมด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าช่วง 19 ถึง 20 นะครับปื้นสีน้ำตาลเนี่ยจะค่อนข้างเข้มหมายความว่าความเย็นมีกำลังค่อนข้างแรงหรือว่ามีความเย็นที่เพิ่มขึ้นและเมื่อเราเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนใช่ครับปื้นสีน้ำตาลจะเริ่มอ่อนลงหรือเริ่มเจือจางลงฉะนั้นหมายความว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังอ่อนลงนั่นเองตั้งแต่ช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายนฉะนั้นหมายความว่าสภาพอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งจึงทำให้ในประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสเน้นย้ำตั้งแต่ช่วง 21 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับแต่ยังคงทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้าสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนแต่ยังคงทำให้บริเวณทางภาคใต้ทางตอนล่างๆนะครับตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างยังคงสามารถเกิดฝนฟ้าคะนองมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวได้ในบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า2เมตรส่วนทางทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรจากนั้นแอดมินขออนุญาตกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับเล่นโมเดลต่อไปในช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นนะครับก็มีกำลังอ่อนตั้งแต่วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนเรื่อยมานะครับในช่วงของวันที่ 22 และ 23 ก็ยังคงมีกำลังค่อนข้างอ่อนจึงทำให้ปริมาณของฝนนะครับยังคงปกคลุมและก็ตกได้บริเวณตั้งแต่ ทางภาคใต้ตอนกลางถึงบริเวณทางภาคใต้ทางตอนล่าง ก็คือตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมา ถึงบริเวณปัตตานียะลาและก็นราธิวาสอากาศเย็นนะครับสามารถปกคลุมได้ในช่วงตอนเช้าของทางประเทศไทยตอนบนนะครับบริเวณทางภาคเหนืออีสานกลางแล้วก็ตะวันออก ประกอบกับจะมีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้านะครับและในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายนแอดมินอยากให้ท่านผู้ชมนะครับเริ่มจับตาบริเวณทางทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง กระแสของลมระดับพื้นผิวเริ่มมีการหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาฉะนั้นหมายความว่านี่จึงเป็นสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเราจะเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในทะเลจีนใต้ทางตอนล่างเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นจากการอัปเดตตามแบบจำลองล่าสุดให้หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นจากนั้นเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะไปไหนต่อล่ะจากการอัปเดตตามแบบจำลองใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเล่นโมเดลต่อไประหว่างช่วงวันที่ 25 ถึง 26 พฤศจิกายนหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะพุ่งเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณทางประเทศเวียดนามทางตอนกลางจากนั้นจะขึ้นฝั่งอย่างรวดเร็วพร้อมกับจะเริ่มอ่อนกำลังลงเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่ขึ้นฝั่งแล้วก็จะอ่อนกำลังลงซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติและก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างธรรมดาแต่ปริมาณความชื้นจะกระจายตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณทางเวียดนามลาวทางตอนล่างและทางประเทศกัมพูชาต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับปื้นที่เป็นสีฟ้าปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนล่างๆก่อน บริเวณทางภาคตะวันออกจากนั้นตามมาด้วยบริเวณทางภาคกลางและทางภาคใต้ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งบริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางทางตอนบนยังคงต้องจับตาจากการเคลื่อนตัวของปริมาณความชื้นที่กระจายตัวเข้ามาปกคลุมเมื่อเราเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าปริมาณความชื้นกระจายตัวช่วงวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับจากนั้นมาดูในเรื่องของกระแสของลมชั้นบรรยากาศนะครับว่าจะมีการเอื้ออำนวยหรือไม่นะครับเริ่มต้นกันที่ระดับฐานเมฆนะครับเป็นชั้นลมระดับฐานเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าชั้นนี้ให้ว่า เริ่มมีกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับ ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือด่านหน้า ตามมาด้วยบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็โซนบริเวณทางภาคใต้ทางตอนบนนะครับสำหรับในบริเวณทางอ่าวไทยจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมและมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวนะครับ ก็ปกคลุมแถวบริเวณทางอ่าวไทยทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณทางปลายแหลมญวนต่อไปนั่นเองนะครับ ถ้าสภาพอากาศเป็นเช่นนี้ก็ชัดเจนนะครับ ปริมาณความชื้นได้กระแสลมเอื้ออำนวยแบบนี้ แต่อย่างไรแอดมินก็ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้ง ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจไปก่อนนะครับ สภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่นะครับ หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ